เอาละฮะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนนะครับ วิธีการหาชุดแฟชั่นของดัตกันนะครับ ดัตนี่จะเป็นพวกดัตเฟสนะครับ ที่จะใช้ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนะครับ ผมก็มีร้านมาแนะนำนะครับ เป็นร้านนี้เลยนะครับ ร้าน ldo shop นะครับ ร้านนี้นะครับเขามีขายรหัสเกม 7 บาทนะครับ รหัสก็มีปลาแสงบวกริมิรุนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มีปลาแสงโคลาโบดิซิโร่ด้วยนะครับ อย่างอื่นก็มีนะครับ อย่างเช่น ID ดองเพชรนะครับ แบบ 3,900 นะครับ ที่จะเอาไปเปิดดัตนรกก็ได้นะครับ หรือแบบ ID อื่นๆก็เข้ามาเลือกหาเลือกชมกันได้นะครับ ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับ ชุดแฟร์นี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูเลยนะ แต่ว่าผมยังไม่มีนะ นี่เลยนะครับ เป็นชุดแฟร์นี้เลยนะครับ ชุดนี้นะครับ ก็เสื้อคลุมสลองนะครับ แสนอุ่นนะ เดี๋ยวผมจะขอเรียกว่า ชุดแฟร์ราชาดัตราชาแล้วกันนะครับ ดูฟังง่ายดีนะครับ เพราะว่าเหมือนราชาเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูนะว่าตัวไหนใส่ได้บ้างนะ มันจะมีพวกดัตนะครับ ดัตพวก festival นะครับ แล้วก็ดัตแล็กนาล็อกเท่านั้นนะครับ ที่ใช้ได้นะ ชุดสำหรับชุดแฟร์นี้นะครับ นี่ก็จะเป็นหัวนะครับ นี่นะ ที่จริงผมก็อยากเอาแบบว่าให้ดูทั้งตัวเลยนะ แต่ว่าผมยังไม่มีนะครับ ก็เลยจะมาสอนวิธีการหากันก่อนนะครับ มันก็มาในกิจกรรมใหม่เลยนะ นี่นะครับ เข้ามาในตรงบอสตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ที่ว่าเราเล่น 16 ครั้งนะครับ จะได้ตรงนี้นะ ก็เพื่อนๆไปเล่นได้นะครับ ในวันหนึ่งนะครับ มันจะเล่นได้ 5 ครั้งนะครับ นี่นะจำนวนต่อวันนะครับ 5 ครั้งนะ เราก็จะใช้ประมาณ 3 วันถึง เฮ้ย ไม่ใช่ 3 วันอีก 4 วันนะครับ ใน 4 วันเราตี เฮ้ย เราลงอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะได้ครบ 16 แล้วนะ เราก็มาแลกเอาได้นะครับ นี่นะ แล้วก็ผมจะมาบอกทีมในการตีนะครับสำหรับบอสตัวนี้นะ อันนี้คือลงแบบ Extreme เลยนะครับ ถ้าใครมีปลาแสงนี่ผมบอกเลยว่าง่ายมากนะครับ ทีมนี้คือผมเอาตามนี้เลยนะ เพราะว่าเอาพวกตัว skill เดี่ยวแรงๆมานะครับ นี่นะ โกเทอร์นี่เอามาเป็นเอา passive เฉยๆนะครับ passive นะครับ คือเดี๋ยวผมพาไปดูเลยแล้วกันนะครับ Passive มันดีมากนะครับ นี่นะครับหากอัศวินพวกพ้องนะครับรอดชีวิตทั้งหมดนะครับ จะเพิ่ม damage นะครับ 35% นะครับและลด damage ที่ได้รับ 35% นะครับ ยกเว้นนะครับใน PVP นะแล้วก็ศึกทำลายล้างนะครับ แค่นั้นนะครับ 35% เลยนะ แล้วก็อาหารที่จะกินก็คือพลังโจมตีนะครับ อันนี้คือรับประกันความแรงแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะครับ ในทีมนี้นะครับก็คือเอาตีเดียวเนี่ยมาตีบอสอย่างเดียวเลยนะครับ แบบว่ายัดบอสได้เลยนะครับ ที่จริงบอสตัวนี้มันก็ไม่ได้ยากนะครับ เพื่อนๆอยากใช้ตัวอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าให้แนะนำนะครับ ก็ทีมนี้เลยนะเพราะว่ามันจะ ดีและแรงมากนะครับ แล้วก็ของนี่จะเป็นพวกโจมตีคีก็ได้นะครับโจมตีป้องกันก็ได้นะครับ แล้วก็ออฟรองนะครับ ก็ตามออฟหลักได้เลยนะครับ ตามออฟหลักได้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ เล็งบอสอย่างนี้นะครับ ถ้าเราตีลูกน้องตายนี่มันจะ เป็น buff ให้บอสเพิ่มพลังโจมตีนะครับตายตัวหนึ่งก็ buff ตัวอันหนึ่งนะครับ นี่นะลูกน้องนี่นะ อันนี้เดี๋ยวผมจะตีเดี๋ยวไปเลยแล้วกันนะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้แล้วกันครับ นี่นะ อันนี้คือของไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็เลยจะเบาหน่อยนะ รอบนี้บอสจะยังไม่ตายนะครับสำหรับผมนะ แต่ใครที่ของสุดกว่านี้ก็น่าจะ ตายนะครับ ที่จริงผมอยากได้การ์ดตีเดี่ยวของปลาเยอะๆมากนะครับ หรือว่าได้การ์ดอย่างนี้ ก็พอได้นะครับ การ์ดตีเดี่ยว2ใบนะ แล้วก็ใน เฟสที่2ของบอสนะครับ ก็คือมันจะ มี เวลามันตายนะครับ คือมันจะเด้งเลือดมาอีกครึ่งหลอดนะครับ แต่ก็ไม่เป็นปัญหานะครับ ถ้าเราคำนวณดีๆนะครับ เดี๋ยวจะยัดไปอย่างนี้เลยนะ อันนี้คือตายชัวร์แน่นอนนะครับ นี่ครับเห็นไหมเพิ่ม buff นะครับ buff จบก่อนนะครับเมื่อกี้นะ พูดว่า buff โจมตีเมื่อกี้ก็ พูดผิดนะครับ ได้ตีเดี่ยวปลามา3ใบอย่างนี้ก็น่าจะ จบได้นะครับ คิดว่านะ อันนี้คือยัดไปอย่างนี้เลยนะ นี่ครับ น่าจะจบนะเฟสนี้ อันนี้คือการ์ดดีมากนะครับ ดูดิปลาแซงครับ skill อย่างแรงนะครับ มันก็ง่ายๆนะครับ อันนี้คือจบใน3 turn เลยนะ นี่เลือดเด้งอย่างนี้เลยนะครับ นี่ก็น่าจะจบแล้วนะ ปุ๊บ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  400,000นะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่อยากใช้ดัดมืดตัวนี้ก็ใช้ดัดนรกตัวใหม่ก็ได้นะครับ อันนี้แค่แนะนำเฉยๆนะครับ นี่นะครับก็วิธีการหาชุดแฟชั่นของดัดนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ง่ายเลยนะ แค่เราต้องเล่นให้ครบตามจำนวน 16 ครั้งนะครับ ก็ได้แล้วนะ แล้วก็นะครับมีพวกแบบว่า ชุดแฟชั่นนะครับ ลดราคานะ ก็ อย่าลืมนะครับ ไปซื้อกันได้นะ เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่า เผื่อบางคนไม่รู้นะ แต่ว่าของป่าแสงนี่ยังไม่มีนะ ยังไม่ลดราคานะครับ นี่นะ อันนี้จะถูกมากนะครับ มันจะตกชิ้นละ 20 เพชรนะครับ นี่นะ จาก 30 นะ มันลดได้เยอะมากนะครับ สมมตินะ ถ้าเราอยากเมานี่ มันจะลดได้เยอะมากนะ เพื่อนๆก็ไปซื้อกันได้นะครับ นี่เดี๋ยวผมพาไปดูฟ้านะครับ ฟ้าแสงนะ คือไม่ลดราคานะครับ สำหรับปลาแสงตัวนี้นะ ก็ยังไม่ลดนะ นี่ยัง 30 เพชรนะครับ เพื่อนก็ไปลองไปดูกันได้นะครับ ไปเดี๋ยวผมจะจบคลิปแล้วแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมได้มากนะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ เอาละเจอกันคลิปหน้าครับ